โคมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่น ห้าสิบ วัตต์ Modi Solar โคมไฟรุ่นนี้มีให้เลือก สอง แสง คือแสงขาวและแสง warm นะครับ ตอนกดสั่งซื้อให้เลือกแสงที่ต้องการสั่งซื้อได้เลยนะครับ วัสดุตัวโคมไฟเป็น เอ บี เอส พี ซี แข็งแรงทนทาน โดนแดดโดนฝนนานๆไม่กรอบ ตัวโคมมีแบตเตอรี่ในตัวใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์สว่างนานประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงสว่างถึงเช้า แผงโซลาร์เซลล์โมโนคริสตัลไลน์กำลัง หก โวลต์ สาม วัตต์สายไฟยาว ห้า เมตร มีอุปกรณ์ครบชุดพร้อมติดตั้งใช้งาน มีน็อตและพุกยึดแผงโซลาร์เซลล์และตัวโคม มีรีโมทควบคุมการทำงาน ถ้าเราต่อแผงโซลาร์เซลล์และตัวโคมไฟเข้าด้วยกัน เขาก็จะเป็นโหมดเปิดปิดอัตโนมัติ กลางวันแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จพลังงานหลอดไฟจะดับ จะมีไฟแสดงสถานะการชาร์จเป็นไฟสีแดงกระพริบนะครับ กลางคืนไฟติดเองอัตโนมัติ สนใจสั่งซื้อสินค้ากดที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ